น้องทำผิดกติกาหลายข้อเลยนะพี่อยากคุยกับผู้ปกครองน้องอะ
ฉันแม่ของน้องเองค่ะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
น้องไม่เคารพกติกาแถมมีพฤติกรรมก้าวร้าวไม่เหมาะที่จะเล่นกีฬานี้ทางเราขออนุญาตไม่ให้น้องมาเล่นที่นี่อีกนะครับ
เออกูไม่เล่นก็ได้
อันดาเดี๋ยวก่อนลูกหยุด
แม่มาได้ไงอ่ะแม่ส่งคนตามผมเหรอ
อย่ามาเปลี่ยนเรื่องไปกับแม่แม่จะพาไปหาหมอ
หาหมออะไร
มากับแม่อย่าดื้ออันดา
ปล่อยกู
อันดาใจเย็นใจเย็นใจเย็นอันดาพี่รู้นะเว้ยว่าเรื่องที่อันดาเจอมันเครียดเราเลยต้องหาวิธีระบายออกแต่เชื่อพี่ดิว่ามันยังมีอีกหลายวิธีที่ดีกว่านี้นะอันดา
มึงอย่ามายุ่งดิ
อันดา
ถ้ามึงยังไม่เลิกยุ่งกับแม่มึงไม่ต้องมาสอนกูเลย แล้วก็เลิกตามผมด้วยไม่งั้นผมจะหนีไปให้ไกลแม่จะหาไม่เจอ
อันดาอันดาอันดา
ทายาทหมายเลขหนึ่งดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD.